เธอทำให้ฉันต้องเมื่อยคอเธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอก็ได้แต่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้อ้าว ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ โอ้โอ้เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงแต่ถึงยังไง ก็ต้องลองอ้าวอกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักก็บ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ ยังไงแค่ขอให้ได้จีบก็ไม่ยอมแค่งานมองเธอผิดจะต้องปลายปีเท่าไรเท่าไรก็เท่ากัน เอาใจเธอได้ไม่จำกัดจะให้ลุยตากฝนยิ่งจะหนักก็คงต้องวัดไปเลยจะได้หรือจะเสีย ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ โอ้โอ้ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ได้ จะไม่ได้รักก็บ้าทุกคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักไม่ได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ
เอาช่วยกันเต้นหน่อยแล้วเต้นหน่อยเต้นหน่อยนะ อะไรนะ นูแมมีทูมาลีนูมาลี
เอาโอเค น้องเขากลัวผม
นะครับเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดนะฮะ
ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ โอ้โห เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองอกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักก็บ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ ก็ไม่ถึงหัวใจเธออ้าวอกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักผม ก็คนอย่างเธอมันแน่ได้เป็นเจ้าของอกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอก็ไม่ถึงหัวใจเธอ ขอบคุณครับ จะไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะ ผมเต้นตายขนาดนี้แล้วต้องชวนนี่น้องแน็กมาต่อเลยฮะ
ชื่อเนทชื่อเนทเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดหมดเป็นไรเมื่อกี้เป็นไรเกรงใจให้เกียรติหัวน้องเขาบ้างเมื่อกี้
อะไร
จะเตะกันอยู่แล้วจะเตะกันอยู่แล้ว ค่ะ
กลับมาดีแล้วกลับมาดีแล้วไม่โดน
อ๋อโอเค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 
เพลงต่อไปนะครับผม
อ่า อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราต้องเช็คเสียงคนที่จะเป็นแดนเซอร์ก่อนเพราะว่าเพลงสุดท้ายแล้วในวันนี้ใช่
ก็ ได้ เอาไหนเพลงสุดท้ายใครอยากเต้นสนุกพร้อมๆกับพี่ๆทั้งสองมั้งครับ
ไหนใคร อ่า
ยกมือเลยครับยกมือเลยฮะ
โอเคลุกขึ้นมาโอเค
มาเลยครับมาข้างหน้าเลยฮะ
มาเลยมาเลยมาเรียงตัวเลย ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาอะไรครับอะไรครับ
มาเลยมาเลย
ถ้าดนตรีขึ้นต้องส่ายเอวเลยนะเอาเปล่าเอาเลยนะ โอเค
เอาท่าที่น้องคิดว่าบ้านๆที่สุดเลย
น้องก็ถนัด โอเคมาเลยค่ะ
โอเค
แดนเซอร์เราพร้อมแล้ว
มาแล้วครับแดนเซอร์มาแล้วนะฮะ
มา
โอ้โห inner มาเต็มเลยครับทางซ้าย โอ้โหนี่โอ้โหนี่แล้ว เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน โอ้โห ผมพวกผู้หญิงนี่เข้าใจยากเขาคักสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเหวี่ยงยิ่งตอนทะเลาะต้องชิงด่วนไม่หนังห่วงไม่มีทางสู้เธอได้หรอก
ฉันฝืนฝืนปล่อยอารมณ์เก่ามาทะเลาะคืนที่โกรธเคืองคืนคืนมาทะเลาะ
นี่ น้องคนนี้มีแววมีแวว
นึกถึงหน้าที่ไรก็เอามาสับมาชอบตกกันตั้งแต่มีหัวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
โอ้โห มองค่ะ ถึงผมอยู่ยังไงเขาก็มียาถึงใต้ถึงดอยอยู่ในโลกโกรธก็ปล่อยโทษลงก่อนผมว่าใจทำผมตามใจถึงยังไงก็ผมยังยั่วยอ
เยอะ เต้นไม่มีจังหวะเลยนะคนนี้
ก็ยังเธออยู่ทางสู้เธอได้
อ้าว ฉันเรื่องปืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็ได้คืนมาทะเลาะ
นึกขึ้นได้ที่ไรก็เอามาสับมาชอบโกรธกันตั้งแต่ปีโมโหทุกเรื่องยังจำได้อยู่เนาะข้างหลังแล้วเขาเรียกว่าโกรธ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
เฮ้ย เฮ้ย สุดท้ายแล้ว
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน มันเด็ดตรงท่าจบนี่แหละ แปลงร่างเลยเป็นไง
เป็นยังไงคะ เดี๋ยวพี่ถามใหม่ใครเจาะรองเท้าขายตรงนี้ ครบแล้วครับอ๋อไม่รู้ครับ
น้องเขาเต้นลืมตายจริงๆ
มันมากเลยทีเดียว ลืมตายจริงๆ
โอ้โห
คนนี้ท่าเต้นเจ๋งนะ
เป็นไงครับอยู่บ้านเครียดเลยยังไงฮะ
ไม่สู้ครับ
น้องๆเป็นไงครับ ได้เหงื่อก่อนเรียนเลยเนาะ วันนี้มีเรียนต่อไหม
วันนี้ วันนี้มีเรียนต่อไหม มีแต่เขาไม่ใช่
มีต่อเหรอโอ้เซ็งเลยเนาะ
ไม่แต่น้องบอกว่าเหนื่อยแล้วไม่เรียนแล้วกลับไปบ้านนอนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
บอกว่าเหนื่อยแล้ว อะไรวะ
อะไรวะ
ก็น้องเหนื่อยไง
อ่า
แหมทีตัวเองเล่นมุกมาเขายังรับทีตัวเอง ทีเล่นไปไม่ยอมรับอะไรวะ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับผมทั้ง1 2 3 4 5 คนนะครับ
5 คนและทุกๆคนที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ได้
ใช่ที่มา
ขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะครับผมทุกช่วงทุกวัยทุกอายุนะครับ ที่ enjoy กันในวันนี้
ไม่ต้องเน้น ค่ะ
อ่า
เฮ้ยดีใจนะคะ วันนี้ได้มา เจอกับทุกคนนะคะ ทุกคนให้การต้อนรับดีมาก แต่อาหารการกินนะคะ
ใช่
ส้มตำจะบอกว่าไม่ได้เจอกับส้มตำนี้ รสชาติอย่างเงี้ยนานมากเพราะอยู่กรุงเทพแบบไม่ค่อยได้กินอะไรที่ลาวๆขนาดนี้มาเลย
เราลาวเหรอโอ้โห
ชอบ ตำลาวไง
อ๋อคิดถึงคิดถึงบ้านใช่ไหมคิดถึงบ้าน
คิดถึงอ่ะไม่ได้กินมานานอ่ะกลับมาวันนี้ซัดเต็มที่
นี่อยู่ขอนแก่นครับอยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นเด้อบอกเล่าได้เด้อ
อืม
บอกได้เบิดฟังหูเรียงหมดนะคะ บอกได้หมดเลยค่ะนี่ถ้าอย่างฟังหูเรื่องหมดเลย จ้า
กรุณาแปลด้วยนะฮะไม่ออก
รู้เรื่องไหม รู้เรื่องเขารู้เรื่อง ผู้เรียกโอเคค่ะ
ผู้เหลียง
ครับก็ขอขอบคุณท่านศิลปินทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สนุกไหมครับ
ครับผม
ถ้าสนุกตบมือดังๆให้กับศิลปินของเราหน่อย น้องไบร์ทกับน้องเนทน้องเนทนะครับน้องเนทนะครับ โอเค